สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันพฤหัสที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ช่วงกลางวันเห็นราคาทองคำแกว่งตัวในกรอบค่อนข้างจะแคบนะคะ แต่ว่าช่วงคืนนี้นะคะมีแรงขายกลับออกมาทำให้ราคาทองคำ ปิดตลาดนะคะ ลดลงไปเยอะเหมือนกันนะคะ ปิดที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ด ดอลลาร์นะคะ ลดลงไป สิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ ดอลลาร์นะคะ ค่าเงินดอลลาร์ที่กลับมาแข็งค่าขึ้นนะคะ เป็นประเด็นหลักที่กดดันต่อราคาทองคำนะคะ ราคาทองคำ ไม่ค่อยชอบเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นนะคะ หลังจากที่ประธานาธิบดีโอบามาของสหรัฐอเมริกานะคะ มีการแต่งตั้งนางเจเน็ตเยเลนนะคะ เป็นประธานเฟดท่านใหม่ต่อจากเบนเบอร์นันเก้นะคะ ซึ่งจะครบวาระตำแหน่งลงในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมปีหน้านะคะ ซึ่งนางเจเน็ตเยเลนนะคะก็ค่อนข้างจะสายพิราบเน้นนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจไม่แพ้เบอร์นันเก้นะคะมัน นโยบายการเงินของเฟดในอนาคตเนี่ยไม่ต้องมีคำถามสงสัยนะจะเป็นรูปแบบไหนนะคะตราบใดที่เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยยังดูไม่ดีเท่าไหร่นะคะจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องใช้นโยบายการเงินที่ผ่อนคลายต่อไปนะคะ ซึ่งประเด็นตรงนี้นะคะก็ส่งผลบวกกับตลาดสินทรัพย์เสี่ยงมากกว่านะคะทองคำเลยโดนเทขายออกมา เมื่อคืนนี้นะคะมีการเปิดเผยรายงานการประชุมของ เอฟ โอ เอ็ม ซี ครั้งล่าสุดนะคะวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กันยายนทุกท่านน่าจะจำกันได้ดีนะคะครั้งนั้นเฟดเซอร์ไพรส์ตลาดนะคะมีการคง วงเงินในการทำ คิว อี แปดจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์ต่อเดือนเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งการเปิดเผยรายงาน เอฟ โอ เอ็ม ซี ครั้งนี้นะคะปรากฏว่า ถึงแม้ว่าทาง ที่ประชุมนะคะจะมีมติให้คงมาตรการ คิว อี นะคะแต่ว่าก็จะมีบางท่านเนี่ยไม่เห็นด้วยนะคะบอกว่าน่าจะลดวงเงินในการ ทำ คิว อี ลงนะคะ ส่วนคืนนี้นะคะมีการเปิดเผย ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์นะคะคาดว่าน่าจะออกมา สามแสนเจ็ดพัน รายนะคะดูก่อนนะคะว่าดีกว่าหรือที่แย่กว่าคาดการไว้นะคะช่วงนี้ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาไม่มีให้ติดตามเลยนะคะหลังจากที่มีการปิดหน่วยงานราชการนะคะก็มีตัวเลขตัวนี้ที่ยังติดตามได้อยู่ตัวเดียวนะคะ ส่วนคืนนี้ก็จะมีคำแถลงของประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์ด้วยนะคะท่านนี้เคยเขย่าทำให้ราคาทองคำร่วงลงแรงนะคะเพราะว่า หลังจากที่มีการประชุมเฟดทราบสิ้นไปแล้วนะคะว่ามีการคงมาตรการ คิว อี ไว้เหมือนเดิมแต่ประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์หลังจากนั้นสองวันออกมาพูดนะคะว่า ไม่ค่อยเห็นด้วยแล้วน่าจะมีการลด วงเงินในการทำ คิว อี ในเดือนตุลาคมนะคะคิดว่าคำแถลงครั้งนี้คงไม่ได้ออกมาแนว เป็นสายเหี่ยวมากมายถึงแม้ท่านจะเป็นสายเหี่ยวก็ตามนะคะตอนนี้สหรัฐอเมริกามีปัญหาการคลังอยู่นะคะเชื่อว่าอาจจะไม่ได้พูดว่าเดี๋ยวจะลดในเดือนนี้นะคะ ราคาทองคำนะคะอ่อนตัวลงมาเคลื่อนไหวที่แนวรับ หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์นะคะก็อย่าหลุดแนวรับนี้ถ้าหลุดตรงนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์เนี่ยนะคะก็น่าจะอยู่ประมาณตรงนี้หลุดไปนะคะแนวรับถัดไปไป หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์เลยนะคะ ก็ระวังตรง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อย อย่าหลุดตรงนี้นะคะ ส่วน คนที่ถือ โกลด์ฟิวเจอร์ ไว้นะคะคิดว่าถือครองต่อไปนะคะปรึกษาซื้อตรง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ก็ได้นะคะอาจจะปลอดภัยกว่า นะคะ ส่วนการเข้าสู่รอบใหม่นะคะดูตรงบริเวณ หนึ่งพันสามร้อย แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ จุด cut loss หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ ส่วนตลาดหุ้นไทยนะคะ เมื่อวานเปิดตลาดก็ดูเหมือนจะปรับตัวลดลงในช่วงเช้านะคะตามตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเพราะว่าก็ยังมีความกังวลว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะมีการผิดนัดชำระหนี้นะคะแต่ว่า หลังจากที่มีข่าวว่าจะแต่งตั้งนางเจเน็ตเยเลนนะคะเป็นประธานเฟดท่านใหม่นะคะตลาดหุ้นทั่วโลกก็ตอบรับในทางที่ค่อนข้างจะบวกทีเดียวนะคะ ส่วนตลาดหุ้นไทยนะปิดตลาดเมื่อวานนี้อาจจะค่อนข้างจะทรงตัวแต่ก็ถือว่าก็ยังดูดีถ้าปิดตลาดที่จุดสูงสุดของวันได้นะคะ ต่างชาติทิศทางยังไม่แน่นอนนะคะเมื่อวานกลับมาขายสุทธิอีกนะคะจำนวน สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาทนะคะหลังจากที่วันอังคารเนี่ยซื้อสุทธิ ยี่สิบสอง ล้านบาทนะคะ เมื่อวานนี้ทางรัฐบาลของเราก็มีการประกาศพรบความมั่นคงนะคะในสามเขต ในกรุงเทพนะคะช่วงวันที่ เก้าถึงสิบแปด ตุลาคมนะคะคิดว่าประเด็นการเมืองในประเทศเนี่ยนะคะก็อาจจะมีผลกับตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้เหมือนกันนะคะนักลงทุนต่างประเทศก็ไม่ค่อยชอบนะคะเวลาที่ประเทศไทยมีการประกาศพรบความมั่นคงถึงแม้ไม่มีเหตุการณ์ความรุนแรงนะคะแต่เขาก็ประเมินว่านะคะเผื่อใจไว้เกิดมีเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นนะช่วงนี้คิดว่านักลงทุนต่างประเทศยังไม่กล้ากลับเข้ามา ซื้อในตลาดหุ้นไทยทีเดียวนะคะ ก็ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะคะเมื่อวานนี้ซีรีส์เดือน Z ปิดที่ เก้าร้อยแปดสิบ จุดนะคะซึ่งเป็นประมาณตรงแนวต้านนะคะแนวต้านให้ไว้ เก้าร้อยแปดสิบ ถึง เก้าร้อยแปดสิบห้า จุด วันนี้นะคะขึ้นไปตรงบริเวณ เก้าร้อยแปดสิบห้า จุดปิดหาซื้อทำกำไรไปก่อนดีกว่านะคะอ่อนตัวลงมา เก้าร้อยเจ็ดสิบ จุด เก้าร้อยหกสิบ จุดเข้าไปเปิดหาซื้อใหม่นะคะจุด cut loss เก้าร้อยห้าสิบห้า จุดนะคะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ